สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เอามาแย่ไข่มดแดง ไข่มดแดง หากินตามฤดูกาล ท่งนาเด้อจ้า นี่ท่งนา หาแย่ไข่มดแดงทั่วทีปทั่วแดน จักนาผู้ใดแย่ให้เรียบ นี่ไข่มดแดงของเฮา คนแย่ก็แย่อยู่พุ้นเด้พี่น้อง บ่ทันละมาอยู่ จักได้หรือบ่ได้ มันสิให้เบิ่ง มีแต่ไข่งามๆ ได้หลายเติบแล้ว มดก็กัดเจ็บเจ็บ เจ็บปวดทรมานปานนั้นก็ยังมาอยู่ ถ้าเบิ่งติดตามเบิ่งเด้อค่ะ ว่าสิได้บ่ ผู้แย่ก็อยู่ข้างล่าง ผู้ถือไม้แย่ ไม้สาวเด้ ใส่สาวยาวๆ แย่ มดแดงก็ขบเจ็บเจ็บ มาเจ็บคักแท้ ตอนนี้ย่างมาแล้ว ย่างขึ้นมา มานี่ อันนี้ก็จะอีหยังแน่ เลิกขนาด เดี๋ยวติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องว่าสิได้บ่ แดงกำลังกัดหน้ากาก ส่ำนี้ก่อนจ้า นี่เด้อค่ะพี่น้อง วิถีชีวิตคนแย่ไข่มดแดง ก็นี่ก็คือไข่มดแดงของเรา มื้อนี้วันที่ 19 มีนา ได้บักหลายเลย เทิงแม่เทิงไข่พุ้นน่ะ ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง ผู้แย่ก็แย่ มดแดงขบ มดแดงกัด แย่อยู่ข้างทางพร้อมเด้นี่ โอ้น มีฮอดรถแล่น พุ้นน่ะ ย้านแต่รถเอาไปรับประทานล่ะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้หากินของสูงค่ะ แย่ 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 แย่คักๆ แล้วแรงเลยเด้น่ะเนาะ ไม้สาวทางอะเนาะ สู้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  สู้สู้ไม่มีถอย นี่ล่ะสาวกาฬสินธุ์หากินหมาน มึงแม่พุ่น นี่คือมดแดงของเรา เฮาก็มาเอาแม่มันออกจั่งซี้เด้บัด เอาใส่แป้ง ใส่แป้งนี่ก็บ่ตายเด้ ใส่แป้ง ใส่แป้งก็ไม่ตายนะคะ ปีหน้าก็มาหากินใหม่ได้ เบิ่งแหน่ อู้ พุ้นน่ะ ตาสะออนบ่พี่น้อง เบิ่งแหน่ โอ้ เต็มถาด เต็มถาด พุ้นน่ะ โอ้ ใส่ยาวๆ ยาวๆ ใส่ยาวๆ ยั่วๆ ออกพุ้นน่ะ เอ้ย พุ้น อยู่ในพุ้นก็มีอีก บ่ทันละเทอยู่ นี่คือผลงาน ผลงานเด้อพี่น้อง เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ ถาดบักใหญ่ พุ้น ในพุ้นก็มี ไปคราวเดียวหนึ่ง ไปสองคน ไปแป๊บเดียว ไปแป๊บเดียวยังได้ส่ำนี้ ปู๊ พุ้นน่ะ
สาวกาฬสินธุ์หากินหมานเด้อจ้า
นี่ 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 คนแย่งัดทั้งงัด
งัดทั้งงัด กินของสูงค่ะ กินของสูง
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อพี่น้อง สิไปหยังอีกบัดทีนี้ ถ้าติดตามเบิ่ง ตอนนี้สวัส